เรียนคณะกรรมการการประเมิน เพื่อรับรางวัลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ตรังกระบี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉัน นางสาวสุมลรัตน์ ณ ถลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มของผู้ส่งผลงาน กลุ่มผู้สอน ขนาดสถานศึกษา ขนาดเล็ก ประเภทผลงาน นวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ชื่อผลงาน การพัฒนากระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ผ่านกระบวนการ Active Learning และสื่อประสม เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง กับการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่น รายวิชาเศรษฐศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง โรงเรียนหนองทะเลวิทยา ต่อไปเรามาดูความสำคัญและสภาพปัญหานะคะ ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา การพัฒนาคุณภาพชีวิตของสังคมโลกที่มุ่งเน้นพัฒนาประชากร โดยการศึกษาจะช่วยเสริมสร้างให้เป็นคนที่สมบูรณ์ มุ่งหวังให้นักเรียนสามารถคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานี้ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนที่ผ่านมาพบว่า นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ และขาดความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เข้าใจถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง การไม่รู้จักคุณค่าของทรัพยากรในท้องถิ่น ทำให้ไม่สามารถนำความรู้ที่เรียนมามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การช่วยเหลือครอบครัวในการทำการเกษตร หรือการเลือกผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่น ส่งผลให้นักเรียนไม่พึงพอใจต่อการจัดกระบวนการเรียนการสอน เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่น จากสภาพปัญหาดังกล่าว ทำให้ครูผู้สอนได้ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนากระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ผ่านกระบวนการ Active Learning และสื่อประสม ต่อไปเรามาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาและการพัฒนานะคะ จากการศึกษาสภาพปัญหาดังกล่าวเนี่ยคุณครูผู้สอนมีการนำความรู้จากการศึกษางานวิจัย ดังนั้นครูผู้สอนจึงจำเป็นต้องจัดทำวิธีการสอนให้มีประสิทธิภาพอย่างหลากหลาย โดยการนำกระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ผ่านกระบวนการ Active Learning และสื่อผสมนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาตามศักยภาพ ผู้เรียนได้ประสบการณ์ตรงจากการลงพื้นที่ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับการผลิตสินค้าและบริการ ต่อไปนะคะ เรามาดูจุดประสงค์ จุดประสงค์เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ดีขึ้น โดยเปรียบเทียบจากแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน และนักเรียนสามารถระบุปัญหาการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นได้ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ โดยนักเรียนใช้กระบวนการสืบค้นและสำรวจในการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่น และ สาม นักเรียนมีความพึงพอใจ เห็นคุณค่า โดยสามารถนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหา การผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูเป้าหมายนะคะ เป้าหมายในเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง เกิดทักษะการเรียนรู้ โดยการใช้กระบวนการสืบค้นและสำรวจ ปัญหาการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่น ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์การเรียนที่ดีขึ้นหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ข้อมูลเชิงคุณภาพ นักเรียนมีความพึงพอใจ โดยสามารถนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูจุดประสงค์และเป้าหมายนะคะ อันนี้จะเป็นรูปภาพจากการที่นักเรียนลงพื้นที่นะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเตรียมการค่ะ ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ขั้นเตรียมการ การศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาหลักสูตรกลุ่มสาระสังคม การศึกษาการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ ต่อไปขั้นดำเนินการ ดำเนินการตามแผนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีการทำแบบทดสอบก่อนเรียนผ่าน Google Form ใช้สื่อวิดีโอเพื่อนำเข้าสู่บทเรียน มีการตั้งคำถามกระตุ้นความคิด เพื่อที่จะให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน มีการทำกิจกรรมกลุ่ม เน้นกระบวนการ Active Learning และนอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมความกล้าแสดงออกของนักเรียนค่ะ ขั้นตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนางาน นักเรียนร่วมกันสรุปความรู้ภายในคาบเรียน ทำให้คุณครูทราบว่านักเรียนเข้าใจบทเรียนหรือไม่ คุณครูมีการมอบหมายภาระงานโดยให้นักเรียนลงพื้นที่ในตำบลหนองทะเล เพื่อไปสำรวจการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่น พร้อมอัดคลิปแล้วนำเสนอ ขั้นสรุปและรายงาน วิเคราะห์ผลการทดสอบทางการเรียนรู้และแบบสอบถามในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ต่อไป สอง บันทึกผลการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง จำนวน ยี่สิบสี่ คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น เกิดทักษะการเรียนรู้ และสามารถใช้กระบวนการสืบค้นและสำรวจได้ นักเรียนมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอน การใช้ทรัพยากร ผู้สอนได้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า คือการใช้สื่อผสมผ่านคอมพิวเตอร์ในการสอน การลดการใช้กระดาษ แล้วใช้ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต Google Form ต่างๆ เพื่อลดการใช้กระดาษค่ะ ต่อไปเป็นผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ อันนี้จะเป็นภาพนะคะ จากการที่นักเรียนเนี่ยได้เสร็จสิ้นจากการจัดการเรียนการสอน ผลที่เกิดขึ้นตามจุดประสงค์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง จำนวน ยี่สิบสี่ คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น เกิดทักษะการเรียนรู้ และสามารถใช้กระบวนการสืบค้นและสำรวจ ปัญหาการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นได้ เกิดความพึงพอใจ และให้ความสนใจ มีความกระตือรือร้นในการจัดการเรียนรู้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะ จากการที่นักเรียนลงพื้นที่ไปคลองรูดนะคะ การผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่น บทเรียนที่ได้รับเพื่อการปรับคุณภาพมุ่งพัฒนาต่อไปค่ะ การจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เมื่อประสานกับกระบวนการ Active Learning และสื่อผสม เป็นการสร้างประสบการณ์เรียนรู้ที่น่าสนใจ และมีประสิทธิภาพสูง กระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง เกิดการเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง ค่ะ บทเรียนที่ได้รับเพื่อการปรับคุณภาพนะคะ การจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหา ห้า อี เมื่อประสานกับกระบวนการ Active Learning ทำให้นักเรียนมีการเรียนรู้แบบยั่งยืนนะคะ และสามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ สังเกตจากการลงพื้นที่ของนักเรียน นักเรียนได้พบปะกับประสบการณ์ตรงนะคะ ในการเผยแพร่ก็ได้รับรางวัลการเผยแพร่และได้รับรางวัลคุณครูดีเด่นค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ